ข่าวบันเทิงได้รับข่าวเศร้าอีกหนึ่งแล้วครับ ต้องขอความเสียใจกับทางคุณพ่อน้องเก๋ไก๋ด้วย ล่าสุด พบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับคาบ้านโดยที่ไปรษณีย์ครับ เอาสินค้ามาส่งและคาดว่าคุณพ่อนะครับน่าจะเสียชีวิตได้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วนะครับ เนื่องจากกลิ่นเหม็นนะครับโชยออกมากลางบ้านกลาง ทุ่งนาเลยนะครับ ก็ภาวนานะครับจากปากของไปรษณีย์ว่าอย่าให้เป็น ศพเลยนะครับ แต่พอแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่เข้ามาดูก็กลายเป็นว่า เป็นจริงๆด้วยครับ ก็ขอความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับปัจจุบันเนี่ย น้องเก๋ไก๋ก็ได้เป็น นางเอกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นขวัญใจนะครับสำหรับ เด็กๆรุ่นใหม่ด้วยนะครับ นี่นะฮะก็ เสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับน้องเก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับ ปัจจุบันก็ยังสามารถติดตามน้องนะครับได้ทางช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์